ไปบีไปทางบีอ้อมบีเลย
ก็
มันใช้สไน
เราจะไปกลัวอะไร
เออเกิดมันเนี่ยวิ่ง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 
อยากได้ปืนนี้
เอ headshot มันล็อกเป้านะไม่ใช่อะไรหรอก
ห้าสิบ
มันโปรล็อกนะ
เอ้า
แม่งรู้ดีว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยมากเลย
วันนี้ข้าวเยอะ
มามามา
เล่นเล่นไหมฮะ เดี๋ยวก็จบ นะ
เฮ้ยเอามาก่อนดิ
สามโมง
จัดสักตัว
ยูฮู
ไม่ไม่ไปทำพี่ไปทำงาน
นี่โดนโดนซีโดนซี
อันนี้ อะไรวะ
นี่มันขึ้นไปแล้วขึ้นไปกลางแล้วขึ้นไปกลางแล้วกลางระวังหลัง
สามชิ้น มันมีชุดอะไรบ้างวะ
ควายเอ้ย
อยู่ไสอ่ะอยู่ไสอ่ะออกมาสิ
อ๋อ มี
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ท่อเกิดมา
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนไปไหน
ช็อก
อันนี้
ไปให้กันนอ
แม่งรู้โคตรดีเลย
อยู่ไสอ่ะออกมาวะ
ท่อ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  ท่อ
หา
ตายตายเลย
ตาหน้าแต่ผมแข่งเอง
กลาง
อ้า
ผมพูดไปเลย
ย
เจ๊
บอยไม่เก่งกว่าตะบอย
ว่า
ตาหน้าผมแข่งเอง
โอเคก็มันเพิ่งราวที่สี่
เนี่ยใครจะรู้เปล่า
ใจเย็นเลยห้าราว
ไหนรูดนะ
เนี่ย
ไหนไหนเอามันรูดรูดมาแล้ว
มารูดมารูดทองมา
นั่นแหละ
อ่ารูดรูดรูด
มารอหน้าหน้า
อ่ะ
หน้าแคนเลย
อ่ะ
มันดักมันดักมันดักขึ้นไปขึ้นไป
มารูดทองอ่ะ
ฮะ
ไปไปกลางนี่ไปช่วยกลางนี่
รูดทองเปล่า
ไม่เอา
อืม
โอ้ย
เนี่ยอันนี้ คุกกี้เลี้ยงสัตว์
เดี๋ยวมันจริง
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเห็นแล้ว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 โอ้ย
ไม่เกิด
แคบเกิดแคบเกิด
ไว้ไว้
อืมผักอืม
แคบเกิดมัน
สามเอ
จะเข้าไป
แคบเกิดมัน
สามเอ
เลย
ห้า
ครับ
สามเอ
ร้อยห้าสิบห้าดอกโคตรแพงอะว่ะคุกกี้ไม่แพงอัน
เฮ้ย
อืม
นี้หรอกแพงกว่าคุกกี้นี้
ลูกที่หน้าพังกันเลย
แม่ค่ะ
นี่เอานี้แน่ๆจ้ะ
แม่ค่ะต่อในชั่วโมงหนึ่ง
ท่อท่อท่อ
โอ้
ท่อเกิด
เข้าเลยเข้าเลย
ดี
เหลือ
นี่ให้ดูกระเท
ท่อเกิดท่อเก
ยี่สิบเอ็ด
ยดีกว่า
ิดท่อเกิดครับผม
ให้ดูกระเทยเลย
แล่นไม่ใช่ล่ะ
แลนอยู่ทอเกิดมัน
ไหนอ่ะ
เกิดเท่าแล้วเนี่ย
นี่นี่ฮะ
เอา มันอยู่ข้างใน
นี
กระเทยก็รู้ว่าบด
เหลือยี่สิบ่เก้า ท่อเกิดมัน
ไม่อ่อน
อยู่ไสอ่ะ
กระเทย
นั่นแหละ
เป็นหวัดละ
เด็ดมองเข่ง
ใส่นี้พื้นหลังให้กันแล้วใส่นี้
ฟังปืนไปแล้ว
เพิ่มค่าชื่อเสียงนะไม่รู้
น้อยหนาไปกิน
ปีกนี่มาจากไหนไม่รู้
เอ่อ
อ๋อแข่งดอกไม้
เออเอ๊ะเอ๊ะท่อท่อท่อแล้วก็กลางท่อกลาง
ไม่มีใครซัก
ท่อกลางท่อกลาง
ท่อกลางไม่ใช่
กระเท
ท่อกับกลาง
บีฮะ
ยนี่ อ่า
เนาะ
ไหนอ่ะ
ท่อกับกลาง
เออ
เนี่ย
มันอยู่ท่อและมันก็อยู่กลาง
มันรู้หมดอะอยู่ไหนอะ
มันรู้ดิมันโปอ่ะ
มันรู้ดิ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
แป๊บเปิดโปรก่อน
ไม่เป็นไร โอ้ย
โอ้
โล
มา
ไอสัตว์
อารุ
แคปเจออีกละ
เอ้ยนั่งยิงเลยนะ
โลอารุทองใช้เลยด้วย
แม่งอยู่ท่ออยู่ท่อ
นี่
กูวิ่งไวเดี๋ยว
มือ
ดู
มึงเป๋
ล้วน
จาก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 ที่ จากที่กากากอะหยอกไก่อะเจอพี่ชนเล่นชนแคนเข้าแคนอะ
บักหูขี่
แข่งแคนอะขึ้นมาที่สิบ
มามามาบา
โอ้บักหูขี้
อะไรอะไรใครพูดอะไร
ลง
พี่บอยพี่บอยเอารุ่นมาหน่อย
ฮะ
โอ้ย
รุ่นทองอ่ะ
ตรงนี้ตกอยู่ที่สามห้า
มันกดละลูดหรือไงวะ
ก็แพ้สองทีเลย ก็แพ้ฝั่งหยอกไก่สองทีเลย
เปล่าลูกมันเยอะกว่าไง
มันไปสังกะสี
แล้วมันไม่ใส่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเอ้ยนี่นี่ไงมันนี่โอ้โหเฮ้ย
สองห้า สองห้า สามห้า
ไหน
อยู่กลางไงอยู่กลางไงลงไปบีแล้วอ่ะบีตัวนึงอ่ะ
ลงไป แล้วพี่บอยทำไมพูดนั้นนะ
ว่าคุย
เราเลยดูแข่งเลยสามพันวาดูหยอกไก่
ไว้วันนี้
สิบห้าแล้ว ถ้าชนะตามนี้ก็ขึ้นไปตรงนี้แล้ว
เออ ข้างหน้านะเออเออเยี่ยงมันให้ตา
ไปขึ้นนี้แล้ว
นั่นไงเออ
อาอา อาตาดิ
มาแล้วมาอีกตัวมาอีกตัวมักร้าย
โกลังโกลัง
วางวางที่วางอ่ะ
หลังหลังนั่นบอก
โอ้โห
หลัง
แล้วว่ามาอีกตัว
ไม่ใช่ขวา
ยังไม่ทันเล็งเลย
ดูเดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่
โอ้ยสัตว์เอ้ยกดโปรใหญ่เลยแล้วมันเดี๋ยวมันจะบินแล้วนะ
ไปดูโรงเรียน โรงเรียนต่าง
มันต้องโดน
ยังไม่
มา
อ่ะมึงต้อง
ขึ้นมา
บามาบามา
โดนอ่ะ
เด็กใต้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแคนเนี้ยเด็กใต้ทั้งนั้นเลย
ไหนไหนไหน
โรงเรียนยังไม่ขึ้นมาที
โอ้ถ้าเป็นแคนอีกระเทยเลยก่อนนะด่าโคตรพ่อโคตรแม่นะ
เออ ชนะ
แคน แอล ดี เอ็กซ์ กันนะ
อะไรอะไรมึงจะยิงอะไร
โอ้โหนี่ต้องแข่งปีปีใหม่นะมันรีปีเก่าหมดเลย
ไปท่อระวังตายไม่รู้ตัว ถ้าไม่อยากตายให้ขึ้นมาจากท่อ
มันรีปีเก่าหมดเลยใครที่แข่งได้เป็น
อะไรยิงอะไร
ล้างล้าง
หมื่นหมื่นนะ
เออเอ้ยหลังอือหือ
เขารอ
เดี๋ยววางกันดิ
เอ้ยมันไปบีแล้วมันไปบีแล้วตรงสังกะสี
เพราะเขาลบไปหมดแล้วดูแบงค์โบลิ่ง
ไปบีแล้วใช่ไหมหลังบีนะ
ว้าวรอบไปเป็นหมื่นแล้ว
ตรงสังกะสีอ่ะ
นี่
นี่
นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไอ้ตรงนี้รอบไปเป็นหมื่นแล้ว นี่รอบไปเก้าพัน
แง่กดโปรใหญ่เลยเฮ้ย
เออรีหมดแล้ว เออก็ก็แข่งแล้วก็ไม่ต้องถามแล้ว
ปืนอ่ะปืนอ่ะปืนปืน ปืนจะใช้ปืน
หน้าสุดท้ายโฮมมาเลย
ถ้าไม่อยากตายให้ขึ้นมาจากท่อ <laughs> ท่อสอง
อ๋อโฮมยังไม่มาตรงหน้าสุดท้ายเหรอวะ
ท่อระเบิดไปแล้วยิงแม่งเลย เฮ้ยท่อเยอะใช่ไหม หน้าท่อตัวหนึ่ง
เนี่ยนี่ยุบไปแล้วถ้าไม่มีหัวหน้าแทน
อ้อมบีไหมเดี๋ยวเจ๊ไปให้
เอ้าดูทำไมอ่ะ
เอ้ย
แพ้มันเหมือนเดิมแหละมันใช้บาร์ยิงได้
มันอยู่นี่
เฮ้ยเหี้ยโดน
เฮ้ยแคนเรามีโปรอยู่นี่หว่า
สี่หกเหลือสี่หก
ไม่เอาไม่เอาโปรเด็กน้อยพวกนั้นไม่เอากากให้มันเล่นแต่ด่าน เอ ไอ พออย่าเรียกมันมานะ
<laughs> เปิดมองเปิดมอง เปิดมองดิ
เอ้ย อย่าเรียกมันมาเนี่ยถ่ายคลิปมัน
เปิดไปเลยเปิดมองก่อน
ตรงนี้ไปแล้ว
อยู่เนี่ย ยังไม่เจอไอ้หล่อติดเกมยิงเลยเนี่ยจะได้จะได้เห็นมัน
เออ ไม่แข่ง
เปิดมองไปก่อนเปิดมองไปก่อน ถ้ามันวัด ก็ปล่อยมัน
เอ้า อะไรวะ
มันว้าปะดิ
เอ้าโดนยิงไงไม่น่าสงสัยเลย
เอออะไรวะ
ก็มัน
ดูดิ
เจ๊โดน
รู้นี่
ที่แรกส่องไปบีพอเจ๊เดินเข้ากลางแม่งเล็ง
ยิงไง
เฮ้ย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 
เจ๊เลย
เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้ยูฮูยูฮู
ขนมไทย
ก็มันมาดักเลยอ่ะไอ้หล่อติดเกมอ่ะ
ตรู
ตกลงเหลือสองคนหรือ
วิ่งมาดัก
อย่านะ
สามคนวะเนี่ยทำไมตัวมันติดกันวะ
ด่านนี้มันยิงบา
สองสอง
ที่วางเอที่วางเอ
ยากนะ
ยิงยากยากชิบหาย
ไม่
ตึก
เลย
มีใครยุบแคนได้เหรอวะ
เยอะ
แต่พวกนี้จริงเจ็ดพันหวานยุบได้แล้วนะ
หกห้าละ
ไปไหนอ่ะ
อ่ะ
อยู่กลาง
ยู
ไปดูกลาง
ก็ใช่ หัวหน้าแคนก็ถ้าหัวหน้าแคนลาออกก็ไม่มีหัวหน้าแคนแล้ว
เอ้ยอยู่เกินมาเนี่ยมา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 เกินมาเกิน
ที่วางมั้ง
เออ
ไปหลังหลังหลัง
บุกแม่งเลย
โฮม โฮมหายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่วางที่วางเอ
โฮมยังยังไม่มีคนออกอีกคนนึง
อยู่ที่วางเอ
โอ้ยโอ้เกือบตายเกือบตาย นี่ เหลือบาร์ตัวเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
โฮม
ระวังวางวางเอวางเอ
ยิงกูดิ
ที่วาง มันยิงอยู่ที่วางอ่ะ
นั่น
เออไอ้สัตว์เอ้ยแค่นี้ก็จบ
โหแบ็คโค้ดเลยนี่
แม่ง
แบ็คโค้ดคงไม่ได้อยู่ที่เจ็ดพันหวา
ทำเป็นหมุนยิงไอ้เวน
ยิงแต่แรกก็จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่หรอก
ปั๊บ
ลีลาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีประมาณห้าสิบ
เน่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 ลองยืนดูฐานดิ
ประมาณนั้น
คนที่วิ่งจะทำอะไรเราได้วะ
นี่พวกที่ไม่มีเนี่ย
มันทำได้อยู่แต่หาลุงตีแม่งโด
นะตรงนี้อยู่ประมาณหน้า
เจอแบงค์เลย
ห้าสิบเนี่ย
เอ้ยกลางสาม
นี่เด็กคุณนิกก็ระเบิดยัดไปเต็มตูด
นี่นี่มันต้องแบบนี้สินี่ออกมาสิออกมาสิ ไปไหน
เกิดสองตัวเลยที่วางเออ่ะ
โอ้นี่ใครใครเอ่ย
อืมมันตายแล้วใช่ไหม
วักวีค
เออ
ออมยัง
ยังไม่โอ้โห
อะไรนั่งทำอะไรเอ้ยเอ้ยใครยิงวะ
คิดถึงแคนโบสดูดิ ถ้าคิดถึงแคนโบสดีแคนนี้ช่างก่อนแคนโบสเลย
มีไง
มาระเบิดก่อนลูกพี่
ไอ้แคนแคนนั่นเลย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
วางเบิดเลยวางเบิดเลย
โอ้ต้องทัน
เอาบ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 า
ระเบิดเลย
มึงยิงกูมึงก็จบแล้วไอ้เหี้ย
ไหน ลูกอม
เล่นงงๆไอ้เหี้ย ใช้ปู
ไม่แบ็คโก้ไม่เห็นเลย
กระตุกกระตุก
ถ้าเจ็ดเจ็ดถ้าเจ็ดเจ็ดอะ สุ่มยิงโปก่อนนะทำมันสุ่มอะ
แบ็คโก้ไม่รู้ลงไปที่ไหนแล้วร้องเลย
เออไม่เจ็ดเจ็ดแล้วมั้ง
เอ๊ะ
เออถ้าแปดแปดอะ
โบต้องออฟ
มันอยู่ตรงเอมันอยู่ตรงเอ
ออฟ ออฟแคนไว้
ถ้าแปดแปดอะเอาบายิงโปเลยนะ
กดชื่อแคนไว้แล้วก็กดมาค้นหาไงบ่ะ
มันเหลือสองเองตายแล้วเหรอเนี่ย
เอาละ
ออฟแคนเหรอ
ไม่ต้องเลย
ออฟแคนก็ไม่ได้
เอาเลย
มันแปดแล้วอ่ะ
ออกซ้ายละ
เราหก
จี เอ็ม
ถ้าเราตีได้แปดไงถ้ามันปล่อยให้ไง ถ้ามันจะเอาสกอร์แปดแปดอะเอาบายิงโปเลย
อะไรวะ เจ๊
อะไร
ไม่มีใครมา
ใครปูพูดกับปูเหรอ
ไม่เป็นไร
โอ้โห คุยกับ
โอ้ยยิงไม่โดน
ไปขอโทษต่อหน้าเขาเลยดีกว่าเนาะ แพ้เขาแค่วงเดียว
ปล่อยแม่งใช้ได้ไหมฮะ
สิบสามสิบสาม
สิบสามสิบเอ็ดแล้วก็เก้าแปด
รำคาญปูใช่ไหม
เดี๋ยวผมโยกก่อน